สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจากขแมอีสานใต้คนอำเภอโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ก็ จะมีเรื่อง มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องใบขับขี่สวีเดนอีกครั้งนะคะ พอดีว่ามีข้อมูล ที่เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เลยดาวน์โหลดมาลงเครื่องมือถือ มันจะเป็นข้อมูลคำถามคำตอบ ในเชิง หาความรู้ให้แก่ตัวเองเพิ่มเติม แต่ขอบอกก่อนนะคะว่ามันไม่ใช่ ข้อมูลข้อสอบ ที่ได้มาจากกรมการขนส่งทางบกของ ประเทศสวีเดนนะคะ มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ข้อมูล ข้อสอบนะคะ มันเป็นเพียงแค่ ข้อมูลคำถามคำตอบที่เขียนขึ้นมาเอง เพื่อ เก็บไว้ ให้ตัวเอง ทดลองอ่านทดลองค้นหาคำตอบที่ถูกต้อง ได้ด้วยตัวเองช่วงที่ทำใบขับขี่นะคะ มาต่อกันนะคะคุณผู้ชาย ถ้าเริ่มอัดคลิปเมื่อไหร่นะคะ เป็นอันต้องข้ามแดนมานะคะ ปกติเขาจะนั่งดูทีวีอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ไม่รู้อะไร จำเพาะเวลาที่เราเริ่มอัดคลิปปุ๊บคุณผู้ชายก็จะเดินมาทันทีนะคะ มาเล่าต่อกันฟังนะคะ คือว่าข้อมูลที่จะเอามาแบ่งปันในครั้งนี้เป็น ข้อมูลของตัวเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลที่ว่าตัวเองอะ ทำความเข้าใจในการอ่านหนังสือ เตรียมตัวสอบเรื่องใบขับขี่สวีเดนนะคะ แล้วก็พออ่านเข้าใจไป มากๆก็เลยทดลองทำ ตั้งคำถามขึ้นมา แล้วก็จะ หาช้อยค่ะกขคงหรือ อ B C D อย่างเงี้ยค่ะ จะหาช้อยมาตั้งไว้เป็นข้อๆนะคะ มาแล้วเก็บไว้เป็นข้อมูลให้ตัวเองเข้าไปลองอ่าน ลองทบทวน ลองไปเลือกคำตอบ จาก ช้อยกขคงว่าคำตอบไหนที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ขอบอกนะคะว่ามันไม่ใช่ ข้อมูลข้อสอบใบขับขี่สวีเดนจาก กรมการขนส่งทางบกอะไรเลยนะคะ มันเป็นเพียงแค่ข้อมูลที่ว่า สร้างขึ้นมาเขียนขึ้นมาเพื่อจะ ช่วยให้ตัวเองได้เข้าไปอ่านค่อยไปทดลองหาคำถามคำตอบนะคะ แล้ว อาจจะมีภาพหรือ พื้นหลังใน ใน คำถามนั้นๆเป็นภาพประกอบที่มาอยู่ใน คำถามคำตอบข้อนั้นๆนะคะ แต่ ส่วนตัวก็ไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะนำภาพ ตัวที่อยู่ใน คำถามคำตอบของข้อมูลที่สร้างขึ้นมาทำเป็น ในเชิงพาณิชย์หรือทำ รายได้ให้แก่ตนเองนะคะเพียงแต่ว่า เห็นว่ามัน เกิดประโยชน์ต่อตัวเองก็เลยทำไว้พอมีเก็บไว้ก็ ไม่อยากลบทิ้งนะคะก็อยากเอามาแบ่งปัน เผื่อจะมีคนไทยในสวีเดนที่กำลัง พยายามเรียนรู้ อ่านทำความเข้าใจเรื่องใบขับขี่สวีเดนแล้วเตรียมตัวจะสอบกัน ได้แวะเข้ามาชมหรือมาเห็นก็ได้อ่านได้ทดลองอ่านแล้วทดลองหาคำตอบ ไปเพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะแต่ที่ทำไว้ 4-5 ปีแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะ ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าข้อมูลที่ทำไว้เนี่ย จะช่วยอะไรได้ มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์อะค่ะ น่าจะมีประโยชน์เพราะทราบมาว่า ข้อสอบจริงๆของใบขับขี่สวีเดนนะคะจะมีมากมายหลายชุดแล้วจะ มีวนให้ทุกคนได้สอบ ในแต่ละครั้งในแต่ละคนที่พบเจอจะไม่เหมือนกันนะคะแต่คงจะมีแบบปะปนผ่านตาให้เห็นมั่งเพราะฉะนั้นก็ ลองมา อ่านมาชมกันดูนะคะว่าจะ มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนและ ก็หวังว่า ใครที่อ่านหนังสือเตรียมตัว ทำใบขับขี่นะคะอ่านหนังสือเรื่องกฎหมายจราจรเรื่องการขับขี่เรื่องสัญลักษณ์จราจรเตรียมตัวพร้อมที่จะทำใบขับขี่สวีเดน พบแต่ความโชคดีนะคะแต่ผ่านเรื่อง การทำใบขับขี่สวีเดนไปได้ด้วยดีแล้วก็หวังว่าสิ่งที่เอามาแบ่งปันในครั้งนี้ คงจะเกิดประโยชน์ แก่ ใครหลายๆคนหรือบางคนที่ได้แวะเข้ามาชมมา หาความรู้เพิ่มเติม เรื่องใบขับขี่นะคะ ก็ขอบอกว่าไม่ใช่ ข้อมูล ข้อสอบใบขับขี่นะคะ เป็นแค่ ข้อมูลที่สร้างขึ้นมาเองเขียนขึ้นมาเองทดสอบภูมิ ปัญญาตัวเองที่ได้อ่านหนังสือ สอบในช่วงนั้นนะคะ 3-4-5 ปีที่ผ่านมา ก็ทุกคนที่จะ หาคำตอบ ในข้อ คำถามคำตอบตามทุกๆข้อที่ จะแบ่งปันนี้ค่ะ ทุกคนต้องอ่านหนังสือให้เข้าใจก่อนนะคะ อ่านหนังสือเรื่องกฎหมายจราจร การขับขี่บนท้องถนน การใช้รถใช้ถนนร่วมกับคนอื่น หรือสัญลักษณ์จราจรอะไร ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ต้องอ่านให้เข้าใจก่อนนะคะ ถึงจะหาคำ ตอบ ในภาพตามภาพที่เอามาแบ่งปันได้นะคะ แล้วก็ทุกๆข้อ จะมีคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ จะมีคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ เน้นว่า จะมีคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาไปสอบจริงนั่งหน้าคอมพิวเตอร์นะคะ จะได้รู้ว่า มันมีข้อสอบแล้วก็จะมี choice ให้เลือกที่ว่าคำตอบ จะคล้ายๆกันนะคะ แต่เราต้องหาคำตอบที่ถูกที่สุดเท่านั้นนะคะ ถึงจะผ่านการสอบ teoriprov ได้ค่ะ คือข้อสอบภาคทฤษฎีของใบขับขี่สวีเดนนะคะ เพราะฉะนั้นมาลองดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงก็ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ ดูตามภาพนะคะ อ่านไปแล้วก็คิดไปแล้วหาคำตอบที่ถูกต้องที่สุดให้ตัวเองให้ได้ค่ะ เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ ชมกันเลยค่ะ